ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ฮับชมแล้วก็ผู้บ่ฮับชมครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานสิพามาเลาะครับพี่น้อง เลาะมาเบิ่งหมากพริกครับพี่น้อง ย่างกายมานี่ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง มาเบิ่งหน่วยบักพริก โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง พริกหน่วยใหญ่พี่น้อง <coughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หมากพริก เบิ่งเอา โอ้ พริกแอปเปิ้ล เดี๋ยวหนุ่มอีสานสิพาย่างไปเลาะเบิ่งหมากทันจีนครับ พุทราจีนครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เขียดน้อยก็ฮ้องหลายหลายพี่น้อง อ๊อบอ๊อบแอบแอบ เต็มฮั้วเต็มสวนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นฮั้วสวนหนุ่มอีสานดอกพี่น้อง <laughs> หนุ่มอีสานย่างเลาะซื่อๆ ครับ นี่ครับ มาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง หมากทันจีน หรือว่าพุทราจีนครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กำลังออกดอกออกหน่วยน้อยๆ พี่น้อง หมากพุทราจีนครับ อีกจักหน่อยก็ได้กินครับพี่น้อง หนุ่มอีสานนั่น <laughs> สิมาเลาะกินอยู่พี่น้อง ถ้ามันหน่วยใหญ่ก่อนครับพี่น้อง นี่ พุทราจีนของเขาเจ้า เขาเจ้าปลูกไว้ครับพี่น้อง เฮาสามารถเก็บกินได้ครับพี่น้อง ถ้ามันสุก <laughs> มันบ่เป็นหยังครับ เพิ่นบ่แพงบ่หวงดอก มันมีอยู่สองต้นครับพี่น้อง สามารถเก็บกินได้ครับ <coughs> หมากเขือเล่นก็งามงามพี่น้องเบิ่งดู หมากเขือเล่นพี่น้อง โอ้ย นี่หน่วยใหญ่คักพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอฟๆ พี่น้อง เบิ่งเอา บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวหนุ่มอีสานสิพาไปเบิ่งทางนั้นจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศทางนี้หน่อยหนึ่งพี่น้อง ทางหน้านี่สิเป็นสวนหมากสาลี่พี่น้อง สวนหมากสาลี่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ ร่มรื่นดีครับพี่น้อง ทางในเป็นสวนสาลี่พี่น้อง สวนสาลี่ครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็ชมบรรยากาศส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หนุ่มอีสานก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ กราบสวัสดีครับ